งานเข้า จั๊กกะบุ๋มชมพิมรี่พายแต่ไหงกระแสตีกลับเมนดุมาก ยังคงอยู่ในประเด็นของพิมรี่พายกันค่ะที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางหลังจากที่ทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรี ออกมาพูดพาดพิงถึงพิมรี่พายจนเกิดประเด็นใหญ่โตพิมรี่พายโต้กลับอย่าลากไปแซะรัฐบาล หลายคนต่างหยิบยกมาพูดถึงกันไม่เว้นแต่เหล่าคนดังก็ออกมาพูดกัน แต่สุดท้ายวันนี้ ยี่สิบ พฤษภาคม หกสี่ ทางด้านพิมรี่พายก็ได้ออกมาขอโทษทักษิณกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยบอกว่าพิมจึงอยากพูดแบบเด็กพูดกับผู้ใหญ่ว่า กราบขอโทษคุณทักษิณและประชาชนที่พิมพ์ปากไว และจากนี้จะพูดจาและไตร่ตรองให้มากกว่านี้ โดยจะเป็นเด็กที่น่ารักกว่านี้ ล่าสุด จั๊กกะบุ๋ม เชิญยิ้ม นักแสดงตลกอารมณ์ดีได้อัดคลิปพูดถึงประเด็นข้างต้นผ่าน TikTok จักกะบั้มหนึ่ง อธิบายในสิ่งที่พิมรี่พายพูดให้ทุกคนเข้าใจ ซึ่งเปิดคลิปมาจั๊กกะบุ๋มมีท่าทางแคะฟันก่อนพูด และนี่แหละค่ะทำให้เกิดประเด็นใหม่ เกิดกระแสตีกลับหลายคนหลุดโฟกัสประเด็นพิมรี่พาย วิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมดังกล่าว หลายคนมองว่าไม่เหมาะสมเมื่ออยู่ต่อหน้ากล้อง